และนี่คือรายการ
อย่ามาสอน Reaction เออมีท่านะคะวันนี้
เออวันนี้เหลืออยู่สามคน
ใช่
ไม่ต้องแปลกใจ
เป็น unit
เป็น unit ย่อย
จากเกมฟอร์เช่นเคยนะคะ
ไม่เขาเขาก็ไม่ค่อยแปลกใจเพราะคนก็ไม่ครบบ่อย
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาครบ เดี๋ยวมาเพิ่ม เดี๋ยวมาขาด
เออจริง
เสมออยู่แล้ว
คือเรียกว่าเป็นช่องที่ไม่ให้ใครสอนได้จริงๆนะคะ
แม้กระทั่งตัวเอง
ไม่ให้ใครจำด้วยว่ามีใครบ้าง
อืม
แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องไม่ใช่เป็นการสอน
ใช่
แต่เป็นการแข่งขัน
เลือกตั้งหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าเรามีเป็นตัวแทนละกัน
อุ๊ย
เป็นตัวแทนของการเข้ามาแข่งขันเพื่อเป็นหนึ่งใน CANDIDATE
เฮ้ย
เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์อ่ะคุณเอาเวลาฉันจะชอบบิวอย่างเงี้ย
อ๋อ
วันนี้อยู่กับคอนเทนต์
คอนเทนต์นะคะซิงเกิลใหม่นะคะจากศิลปินหน้าใหม่ แต่ว่าใจไม่ใหม่นะคะ น้องโฟร์ทณัฐวรรธน์นั่นเอง ซึ่งน้องโฟร์ทเนาะก็เพิ่งได้ประกาศนะคะ ทางค่าย Riser Music เนาะซึ่งเป็นเป็นค่ายดนตรีแหละที่อยู่ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยก็เพิ่งได้ปล่อยศิลปินหน้าใหม่ออกมาสองคน ซึ่งก็คือคุณโฟร์ทแล้วก็คุณเจมีไนน์นั่นเอง
หน้าใหม่มากเลย
หน้าใหม่
แต่เราเคยบอกว่าเราเนี่ยอยากให้โฟร์ทกับเจมีไนน์เนี่ยไปในทิศทางของความเป็นศิลปินตัวจริง
เปลี่ยนคอนเซ็ปต์
ใช่แล้วเสร็จปุ๊บ
และ เป็นนักร้องด้วย
เป็นนักร้องด้วย ไม่แล้วเสร็จปุ๊บคือปล่อย spoil ปุ๊บปล่อยเปิดหน้าปุ๊บปล่อยแพงคำปล่อยแบรนด์เดบิวต์มาเลยปุ๊บ
ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในสัปดาห์เดียว
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นการเดบิวต์ในฐานะศิลปินนักร้องแบบเต็มตัว เป็นอาร์ติส
ต่อจากเพลงที่แบบเคยออกกับ จี เอ็ม เอ็มที
ใช่
วี Record อย่างอะไรนะ
เขินให้
อยู่เฉยๆก็น่ารักใช่
อ่า
นั้นมากมาย
แล้วก็วันนี้นะคะน้องโฟร์ทก็กลับมาแล้วนะคะ กับเพลงใหม่เนาะกับเพลงที่มีชื่อว่าเทคะแนน CANDIDATE
เทคะแนน ภายใต้ค่ายเอ่อ
เรามา
Riser Music
จริงๆก็อยากดูแล้วเพราะว่าเห็น spoil มาเยอะ
อืม
พี่แกงส้ม
พี่แกงส้มเป็น
เป็นโปรดิวเซอร์ oh my god
เป็นเจ้าของค่าย
Riser Music ใช่ไหมครับเป็นคนดูแลเลย เนาะ
Riser Music
เพราะฉะนั้นแปลว่าเพลงเนี่ยจะต้องมีความแบบว่าอันนี้เหรอ รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น่าจะมีความน่ารักผสมกับความขี้เล่น
เท่านั้นในเพลงพี่แกงส้ม
รักเธอได้หรือเปล่าให้
ให้เธอกี่คะแนน
มาดูกันว่าเทคะแนน CANDIDATE เนี่ย เราจะเทคะแนนให้แค่ไหนอ่านะคะ
จริง
ถึงเราจะร้องโฟร์แต่ถ้าเป็นเรื่องเพลงเนี่ยเราจริงจังนะ
เพราะว่าเราเป็นนักร้อง
เสียงเพี้ยน เราก็เลยต้องจริงจังในการเรียนร้องเพลง
อ่ะโอเคนะคะตอนนี้พร้อมไหมคะ
โอเค พร้อมแล้วค่ะ งั้นไปชมกับ เอ็ม วี เพลงเทคะแนน CANDIDATE จาก Fourth
ณัฐ
น้องโฟร์
จ้า
โฟร์อุ้ย เอ็ม วี ดีเนี่ย
มองเทปปะใช่ไหมหรือว่าอัสสัมชัญ
เอแบกน่าจะ เอ แบก
อืม
ยี่สิบสามคือมันเกิดหรอหรืออะไร
ไม่
โอ้ชอบฟอนต์มากเลย
อุ้ย
mood เนาะ mood นี้ว้ายหล่อจัง
ไม่เคยได้ยินเสียงโฟร์ทแบบเนี้ยสำหรับฉันนะ
เสียงแบบโทนต่ำเนาะ
โทนเสียงใหม่
อุ้ย
โอ้
ใส่สูทแล้วหล่อเลยเนาะ
ชอบอย่างนี้เนาะ
เออ
ว้าวโฟร์
อ๋อ candidate โอเค
เหมือน
แบบเลือกตั้งเลือกตั้งป้ายแบบแปะโบสถ์อเมริกา
เหมือนป้ายเหมือนอะไรสักอย่างเออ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  อ่า yes
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยท่อนฮุกโอเคนะติดหูเลยช่วยเมตตา
ว้าว
อุ้ยท่าเต้นก็น่ารัก
อืม
เสน่ห์แบบคนละอย่างเลยเนาะ
<laughs>
ว้าว
โอ้ดีอ่ะ
อุ้ยท่าเต้นน่ารักมาก
อุ้ย
นานานาอุ้ย
อืม
อุ้ยท่าเต้น
อู้ challenge TikTok มาแน่
เออ
ท่าเต้นง่ายมากเลยเหรอ
อุ้ย คือ
โฟร์
<laughs> ท่าเต้นเพลงอ่ะ
location สวยมากอ่ะ
อุ้ย เบอร์สาม
จริง คืออินเตอร์มากเลยเนาะเบอร์สี่สิคุณแม่น้องโฟร์หรือว่า
อ่าเขาเรียกทำไงนี่ไงรูปหัวใจ เบอร์สี่เบอร์สี่แต่สามนิ้วพอ
โหวตโฟร์โฟร์ อินเตอร์เฮ้ย
อู้ อุ้ยมีแรปเหรอ
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
น้อย
ชอบอ่ะ
พักเพื่อจะ
ว้า
อุ้ยนโยบายหลักคือ
ย
how to make you smile
อ่า คนลุก
น่ารักมาก
แรปแน่เลย
เอ้ย
อ๋อ
นา
I always choose you I will always choose you
นานา อุ้ย location สวยมาก
สวยมากเราชอบรถข้างหลังมากเลยอ่ะ
เออ
ว้าว bridge bridge
อุ้ย
โอ้ย โอ้ my god
อุ้ย
อุ้ย
นางเอกคือใครทำไมน่ารักจัง
น่ารักมาก ว้าว
อุ้ย
อุ๊ย
โอ้ย
เคมีดีจัง
อุ้ย
นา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 ติดหูนะ
เหมาะกับสีแดงเนาะ
เอออุ้ยท่าเต้นก็น่ารัก
ถูก
นะ นะนะนะ
นานา
อุ้ยท่าเต้นน่ารักอ่ะ
นานาเป็น feel แบบขออ้อนไง feel อ้อน
อุ้ย feel ไงแบบสตรีหมายเลขหนึ่งเหรอผู้หญิงอ่ะ
yes
เออ
เป็น first lady
Lady first
lady first
Lady First โอ้ชอบแสงมุมอะไรแบบนี้บ้างที่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะไฟ
ชอบ
follow อ่ะ
อืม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 
อืม
นี่ไงรับนโยบายละ
อุ้ย เป็น feel แบบฮอลลีวูดเนาะ
ใช
ฮอลลีวูดนะเอ็ม
่
วี มีความแบบ
เอออุ้ยมีบุญเติมมี
ใครเป็น
อ๋อ
เพลินมีจิมเอ็ม
โอ้ยสัญลักษณ์ใหม่น้องโฟ
บอนนี่พัทอะไรเนี่ย
อ๋ออุ้ยน่ารักก็เป็นเลขสี่ค่วาม
ร์ เป็นเลขสี
อยากรู้ว่าใครเป็นโปรดิวเซอร์เพลงอ่ะขออนุญาตส่องดู
และสี่ไง พี่ได้เลยค่ะ นี่นี่โปรดิวเซอร์อยู่ตรงนี้ไหม
Exclusive Producer พี่แกงส้มใช่
พี่แกงส้มเลย
พี่แกงส้ม
Project Manager
โอ้
Music Creative นิตยา
เราส่องไปปะ เราส่องมากไหมคืออันนี้อยากรู้จริงๆเพราะว่าหนึ่งคือเพลงอ่ะพอพูดว่าเป็นพี่แกงส้มเป็นคนโปรดิวเซอร์อ่ะมันได้กลิ่นอายเพราะว่าหนึ่งคือเปิดมาปุ๊บมันมีความแบบว่า
อยากรู้อยากรู้ต้องชื่นชมไง อืม ใช
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันมีความ
่
mood ที่แบบว่าอ่อนๆน่ารักน่ารักมีความแบบเป็นแบบผู้ชายใสๆซื่อๆที่แบบ
ใช่
อืม
มอบความรักบริสุทธิ์อะไรเงี้ย
แต่แบบว่าเหมือนเหมือนที่โอปอบอกฉันรู้สึกว่ามันเป็นโทนเสียงใหม่ๆเหมือนตอน
อืม ใช
อืมอืมอืม
ที่แบ่บ ทำแฟนผมมาเพลงที่โฟร์ได้ร้องอะส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่มันก็ฝึก skill คือแบบส่วนใหญ่มันจะเน้นคีย์ที่ค่อนข้าง
อืม
ใช
สูงอย่างแบบ
เออ
่
พูดได้ไหมอย่างอะไรที่ผ่านมาคีย์สูง
อืมอืมอืม
อืม
มากแต่เหมือนเป็นเพลงเนี้ยเหมือนเพลงเนี้ยเหมือนพยายามปรับให้เข้ากับเสียงโฟร์มากที่สุดอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบเฮ้ย
อืม
เพราะจริงๆมันมีความเสียงเปลี่ยนด้วยไง
ดีเนาะ
ใช
คือว่าพ่อพอตอนนั้นอะใช่วัยแตกหนุ่มก็คือเสียงเปลี่ยนอะพอเรารู้สึกว่าใช้เสียงโทนนี้มันทำให้มีความ
ใบแตกหนุ่มบ่ มีเสน่ห์อะ
ใช่
เออ
มันแบบดู charming มันแบบมันเขินอะ
ทุ้มต่ำ อืม
ใช
อีกอย่างคือ
่
แล้วน้องโฟร์หล่ออะ
อีกอย่างคือเนื้อเพลงน่ารักมาก
ใช
ใช่
่
นโยบายคือ how to make you smile
ไม่
แล้วก็แบบว่าคุณจะให้คะแนนแค่ไหนถ้าฉันทำได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ฉันโหวต
อืม
โหวตเลยคือ
ฉันโหวต
คือจะมีสิบเบอร์แต่เบอร์สี่เท่านั้น
เบอร์สี่
เบอร์สามหรือเปล่าวะ
เบอร์สี่แต่ว่า
เบอร์สี่
อ๋อ
love you
และน้องโฟ
อ๋อโอเค
ร์
เออ fourth ไง
ไม่ตั้งใจดูไงเนี่ย
อืมเอา
มัวแต่ดูหน้าโฟร์
โฟกัสจริงๆเนาะคือรู้สึกว่า
หล่อจังเลยอ่ะ
ยิ่งโตมันยิ่งใช่ยิ่งแบบว่าความเป็นพระเอกความเป็นแบบแววนักร้องนักแสดงความเป็นแบบศิลปินตัวจริงมามาก
เออ
แต่ก็ feel แบบอ๋อนางเอกชื่อบอนนี
ใช่บอน่นี่
วันนี้ภัสรสร
พัสร พัสรสอน
สวยนะนางเอกก็สวยนางเอก
เบอร์
สวยมาก
สวยมาก
เออ
คือทำให้ทำให้เรารู้สึกว่าเคมีน่ารักมากเลย
อืม
จริง
จริงๆคือหลายๆคนอาจจะติดอาจจะติดภาพโฟตอนที่เป็นแบบว่า
บ้านเรียนเหรอ
เป็นเออเป็นเป็นในแผนของนักเรียนบ้างในนั่นนี่ที่แบบว่าเป็นนักแสดงน่ารักน่ารักเป็นวัยนักวัยมัธยมอ่ะแต่อันเนี้ย
อื ม อืม
ใช่
เขา
อืม
อันนี้โตเป็นมหาลัยละเป็นรุ่น
ดูโตมาก ใช
อื่
พี่นิติชุลาละ
ม
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเอากล้องอยู่ขึ้นแบบเล่นกล้องเก่งขึ้นแบบว่าไม่เคยไม่เคยใช
อืม หมุนปรับเลนแบบอะไรเก่งเนาะ
่ใช่เอ้ยเป็นคนทำกล้องเลยนะคะ
เล่นกล้องเก่ง
ตั้งขาหมุน
ไม่เคย รู้สึกว่าไม่เคยไม่เขินเลยว่า
เออไม่
ส่งสายตาให้เราเต็มที่มากอ่ะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากล้าที่จะเล่น
บริหารเสน่ห์เอ
เอ
เออบริหารเสน่ห์
อ หรือว่านี่จะเป็นอ่าโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าชายหรือเปล่า
อ ไม่รู้จะพูดอะไรเขิน
เฮ้ย โอ้ย
มัน
อยู่
อุ๊ยมีแววอยู่นะเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้
เขินจริง
setting อ่ะ
อืมอืม
ก็ไปทางนั้นอยู่นะ
ๆอุ้ยเอาเสียงอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ห้องข้างอะไรวะ
<laughs> setting ก็ไปไปไปทางแบบโรงเรียนสอนเจ้าหญิงอะไรที่โหวตแล้วก็เสื้อที่เป็นสีแดงแบบปกสีดำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม
เออ
ก็
อืม
ใช่
จะคล้ายๆกับเสื้อที่นักการเมืองมาแล้วเขาหาเสียงแต่
yes
แต่ชอบมาก
ว่าอันนี้เข้ามา adapt ให้มันดูแบบร่วมสมัย
ชอบ mood and tone เอ็ม
อืม
วี มากมันแบบ
อืม
อินเตอร์ยิ่งไอฉากอันนั้นที่เป็นภูเขาที่มันเป็นของประธานาธิ
อ่า
อืม
บดีอ่ะ
ใช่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 
อืมอืม
อันนั้นขึ้นมาแล้วแบบหูคนคิดก็เลิศเนาะ
ใช่ใช่ เรารู้สึกว่าเขาแบบ
เขาตีความเอ็ม
ตั้งใจ
วี ออกมาได้แบบจากเนื้อ
เออ
อืม
เพลงแล้วมันแบบว่า
ให้ดูเป็นคนสำคัญ ให้
ใช่
ใช
ดูเป็นแบบว่า
แล้วมันใหม่อ่ะ
่
เป็นความตั้งใจว่าเออเนี่ยถ้าฉันทำได้คุณจะให้อะไรฉันเหมือนแบบต้อง
อืม
จริง
เทคะแนนให้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยทำ
ถูก
แล้ว
ทุ่มเท
ก็เทก็เทเลยก็นโยบายแรกคือ make me make you make you smile
คือจริงๆไม่ต้องมีไม่ต้องมี candidate เลยก็ได้คือ
อันนี้คือไม่ต้องฟังนโยบายคือเขาโหวตแล้ว ถ้าพูด
เลือกได้เลย
แนวนี้คือ ถ้าพูดแบบลิ้นพันคือไม่ต้องฟังนโยบายแล้วแหละ น่าจะโหวตตั้งแต่เห็นหน้า
ชอบอ่ะ
อีกอย่างคือท่าเต้นเนาะท่าท่าเต้นต่างๆ
เออ
choreograph เนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ใช
พอพ่อแบบปกติน้องโฟร์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นสาย
อ่ะ ไม่ อืม
dance อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แล้วน้องโฟบบอกว่าเต้นตามได้ง่ายมากเลยท่าเต้นอ่ะ
แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่
สักสักพักค่ะ
ตะเออ
สักพัก
ตะตามได้
<laughs> สัก
ใหญ่
แน่นอนแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียน
พัก
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรารู้สึกว่าถ้าใครเนี่ยหาเพลงน่ารักน่ารักฟังในช่วงนี้
ก็แนะนำเพลง
จริง
เพิ่มเข้า playlist ด่วน
ใช
ไม่หรือ่แบบจริงๆก็เปิด เอ็ม วี ค้างไว้แล้วก็ดูหน้าน้องโฟร์เล่นเล่นเล่นไป
อยู่อย่างนั้น
เออ
เรื่อยๆก็โอเคแล้วอะ
เพลินเพลิน
อืม
แต่แบบอย่างว่าแหละอนาคตเด็กไทยคนใหม่ของเรา
ใช
ถูก
่
คน
เยาวชนไทย
เยาวชนไทยเนาะที่มีความสามารถ
เยาวชนไทย เยาวชนไทยใจเกินร้อยของเรายังไงก็ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม เอ็ม วี ที่ช่องอ่า
yes
YouTube ของ
Riser
Riser Music
Riser Music แล้วก็
Music ใช่ค่ะ
นะคะ
สตรีมเพลงผ่านทุกแอปพลิเคชัน
ใช
ใช่แล้วก็
่
อืมแอปสตรีมมิ่ง
สามารถแบบเล่นเทรนตาม TikTok ซึ่งจริงๆก็เห็นคนเล่นมาค่อนข้างเยอะแล้วแค่เพลงออกเมื่อวาน
ใช่ อืม
อืม
ตอนนี้ก็คือมีคนเล่นเต็มไปหมดแล้วแบบกับ
ใช
ใช่
่
แบบสุดยอดทุกคนเต้นสุดยอดมาก
ทุกคนเตรียมใจเทคะแนน
ใช่
จริง
แล้วถ้าใครเนาะต่อไปศิลปินอีกท่านหนึ่งคือเจมีไนน์ก็ถ้าใครอยากให้เรามา
คุณเจมีไนน์ก็น่าจะมา react ก็พิมพ์มาอาจจะเร็วๆนี้หรือเปล่
react อืม ใช่
เอ
าเพราะว่าอย่าง
ก็ต้องรอดูกัน
อ
อย่างวันนี้น้องโฟร์ก็ press conference ทั่ว
yes
ทุกแทบทุกรายการทุกสื่อเลยวันนี้มาจากเลยใช่ก็รอติดตามผลงานต่อๆไปของน้องโฟร์ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากเทคะแนนให้น้องโฟร์แล้วก็อย่าลืมมาเทคะแนนให้เราด้วยนะคะ
เออ ทั่วราชอาณาจักร อืม ใช่ เทใจมาให้เราด้วยยังไงก็อย่าลืม
อย่าลืมนะคะเออ
โบทพวกเราเหรอคะ
โหวตพวกเราโหวตพวกเราเป็นโหวตออก
บอกพวกเราด้วยอ๋อ บทออก
ไม่เอาอย่ามาสอนไม่
ไม่ใช่ The Face
เราอย่ามาสอน
เอาอย่ามาสอน
เอา
เอา
ก็อย่าลืมนะคะ
ไม่เอาจริง
อย่าลืมมากด subscribe ช่องของพวกเราไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ
กดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราไว้ได้เลยทั้ง Instagram Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ แล้วก็ Instagram ของพวกเราทั้งสามคนด้วยค่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกเรา
อย่า
อย่ามา
จะมา
มาสอน
สอน
สอน reaction เรา
reaction
reaction
ต้องมีท่าปะเนี่ยอย่ามาสอน reaction
บาย